ไป ไปหนึ่งไปไหนครับแต่พรุ่งนี้ผมไปทำบุญแน่ๆ
เอ็มไปดูแล้วนะ
ไลฟ์หลับโชว์โห เพราะว่าถ้าผมไปรับผมก็น่าจะหลับคาวัดแน่ๆ อ๋อพี่เอิญการ์ตูนครับฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ติดตามผมไว้ตลอดตลอดชีวิตเลย
เบื่อว่ะเหี้ย
เอาบุญมาฝากด้วยนะครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว ก็คือผมผมบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปวัดเดี๋ยวผมจะได้สดเพื่อนหาว่าผมบ้าครับ <laughs> เพื่อนหาว่าผมบ้าเดี๋ยวผม เมื่อคืนหลับคาไลอ้าวหลับคาไลอีกแล้ว
กล่องอ่ะ
เนี่ย
ไลฟ์ทุกวันไหมครับช่วงที่ผ่าน ช่วงที่ผ่านมาก็ไลฟ์ไลฟ์ตลอดเลยครับ
เออหลังหลังกระบะหลังกระบะ
นี่ภารกิจผมครบแล้วขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับกุหลาบ ห้าร้อยกุหลาบ
ไม่เล่นอะไรไม่เข้าเลยวะ
นี่เพิ่มไปเจ็ดร้อยเพิ่มทีละสองนี่
ผุดแล้วเนี่ย
เออเท่าไหร่นะ ฮะ นี่ ดีนะดีนะหลับไปก่อนแล้ว
ผุดวายอยู่
ถามว่าอะไรทุกวันไหมก็
ตัดตังค์กันไป
ช่วงหลังๆมานี้ ไลฟ์ทุกวันเลยครับ
พี่หนีไว้ไหนเนี่ย
เอาวางไว้เนี่ยแหละ
แต่ก่อนแต่ก่อนไลฟ์วันละหนึ่งรอบ
วางไว้เหมือนเดิมอ่ะ
บังเอิญเจอครับสวัสดีครับบังเอิญเจอแสดงว่าเป็นผมลิขิต น้องฟลุ๊คเพื่อนร้านแตกยัง ตอนนี้เพื่อนนั่งคิดเครียดแล้วครับนั่ง
โดนไปสามล้านแล้วครับ
<laughs> สูงเท่าไหร่ครับสุดหล่อสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดๆครับร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบสี่
ค็อกเทลไปไหนวะอะไรเดี๋ยว
นี่อยู่
ขอบคุณกุหลาบนะครับพี่หอม หอม ต้องต้องต้องเรียกว่าพี่หอมด้วยเพราะชื่อ TikTok เขาชื่อหอม
พี่เลขบัญชีมาพี่
พร้อมเพย์
ศูนย์หกสี่ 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 ศูนย์หกสี่
เอ้ย
อายุเท่าเราเลยอ่ะ
น่ารักเนาะขอบคุณครับ
หยอก
วันนี้คนดูไม่ลดเลยอ่ะ
โอ้ดูดีน่ารักด้วย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขาวหน้าม้าหน้าใจ
น่าหิว
เดี๋ยวอะไรหน้าย้อย
ทุกคนครับคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เอางี้ดีกว่ามีใครอยากคุยกับเพื่อนผมไหมเดี๋ยวผมลุกเดี๋ยวผมลุกแล้วก็ให้เพื่อนผมมานั่งแทนทุกคน แฟนหรอไม่ใช่แฟนครับเป็นเพื่อนครับ
ผัวเมียครับ
เนี่ยแต่คนเข้าใหม่เดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิดเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่มึงมึงปักหมุดไว้เลยมึงปัก
เขาบอกเพื่อนน่าหาเรื่องแล้วใช่ครับ ทุกคนเดี๋ยวผมให้เพื่อนมานั่งแทนเอาไหม
หนูแค่ทำหน้าเฉย
เอาไหมทุกคน
ศูนย์เก้าเก้า
ๆ
เฮ้ยเป็น
พร้อมทำแล้ว ใครก็พูดได้ค่ะจริงๆครับเพื่อนจริงๆครับเพื่อนจริงๆเห็นไหมว่าปางเขาเข้าใจผิดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ได้เป็นแฟน
รอดอรี่
มันก็ไปยืนอย่างนี้เขาขี้เกียจตอบคำถามแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูชาวอ่ะของแท้
ทุกคนครับเพื่อนจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกทุกคนเลย
ดูดด้วยครับ
นั่งหลายคนเลยนะเห็นไหม
มองข้าวหลามเฉย
นั่งเรียงกันเป็นตับเลยครับอันนี้เพื่อนน่าจะอยากเข้ามาไลฟ์ครับ โอเค
ดูดบ้างแบ่งกันบ้าง
เขาบอกมึงน่ารักอ่ะโอเค หนาวไหมครับหนาวถ้าถามว่าหนาวไหมอากาศเย็นครับอากาศเย็น
กระต่ายกับเต่าดักแดกดักแดก
<laughs> พี่เฟิร์สยังไม่จบใช่ไหมพี่ฉะเชิงเทราใช่พรุ่งนี้ไปจังหวัดฉะเชิงเทรา
หัวยังหัวแทงลุกอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำลัก
เพื่อนผู้หญิงคนเดียวนะครับมีประมาณสองคนครับ
หัวแทงลุก หัวแทงลุกอยู่ครับ
หนูไม่
เธอก็หล่อเกิน แล้วเพื่อนต้องไปเลยใช่ครับดีดีแล้วครับดีแล้ว
เออเลียเลียให้ด้วยเขาจะเลียให้มึงไงบาง
กิ้วให้กูด้วย
ถูกแล้วใช่ ตกลงคบกับพี่แพรยังครับ
ไอ้บางเขาจะเลียให้มึงอ่ะ
ไม่ได้คบครับไม่ได้ไม่ได้เป็นคนคุยกันครับ
ไม่แต่เขาดูกับชาวอ่ะคนเนี้ยคนสักผีเสื้อ
ไม่ได้เป็นอะไรเป็นพี่น้องกับพี่แพรครับทุกคนจะเข้าใจผิด
เนี่ยเขาสักผีเสื้อด้วยมึงสักอะไรวะดูดิ
โสดไหมครับไอ้คำถาม
ไหนสักอะไรอ่ะ
ถามถามแบบมาเยอะมากเลยวันนี้ ถามว่าโสดไหมโสดครับ
เขาสักหมาป่าเขาแบบเป็นหมาป่าแวร์วูฟ
แต่มีคนคุยคุยครับมีคนมีคนคุยครับ
แวร์วูฟเราวันอ่อน
แวร์วูฟเราสอนอ่ะ
มีคนคุยครับมีคน
นี่เยิ้มเยิ้มเลยนะดอก
มึงมาเลียให้กูเฉยสัตว์มาติ้วให้กูด้วย
น้องย้ำคุยแบบพี่น้องโนแนวคุยคนคุย
ห้ามกูย้ำ ห้ามเหยียดชาติอะไรเชื้อชาติ
ใช่ถ้าแบบพี่แพรแบบเป็นพี่น้องกันดีกว่าเชื่อผม
เชื้อชาติ
ใช่เป็นพี่น้องคุยกันอย่างนี้ดีกว่า
ยับ ยิ้มทำเหี้ยอะไรไม่พูดอ่ะ
เอาเอาโทรศัพท์
เพราะว่าเราจะได้รักษามิตรภาพกันยาว
มาดิโอ้โหเฮีย
ๆใช่
หมดตูดแล้วหลัง
ว่า
คนคุยถึงหนึ่งร้อยคนไหมครับเกินครับประมาณกับห้าร้อยเลยครับ ห้าร้อยคน ไปรับฝันดีนะครับโอเคครับฝันดีครับพี่แป้ง
ทรงเอเยโด
อุ้ย
อิจฉาคนคุย
ดอกสวยมั้ง
<laughs> อิจฉาคนคุยเขาบอกว่าอิจฉาพี่นุชพี่นุชพี่อนุชบอกว่าอิจฉาคนคุยเลย คนคุยกี่ร้อยคนเอ่ยเป็นหนึ่งนะ ประมาณห้าร้อยยี่สิบแปด ห้าร้อยยี่สิบแปด
ตั้งวาวไหมไอ้เหี้ย
สำหรับคนที่เล่นเล่นแบบเออเล่นแบบอย่างนั้นอ่ะก็คือเอาไปเอาไปนี่ได้นะ
นาย
ลองไปซื้อดู
ไม่ดูแล้วมึงใครไปบ้าง
เยอะจัด
กูแล้วก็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 กู
เอาดีๆพี่โต้งเขาไม่ไป
บัตรคิวถึงไหนแล้วหยอก
กู
ๆคนคุยที่
ชมพู่แล้วก็น้องมัน
เอ้า ได้กลับแล้วเหรอ
คนที่คุยอยู่ฟังไว้นะ
กลับเรื่องอ่ะ
เอากูสองคนไปด้วยนะ
ห้าร้อยสิบแปด
กลับเรื่องอ่ะ
ผมพูดเล่นทุกคนใครจะบ้าคุยเยอะขนาดนั้น
มึงก็ต้องนั่งหลังอยู่แล้วมึงให้กูไปนั่งหน้าทำเหี้ยอะไรในเมื่อคนคุยมึงก็ไปอีสัตว์บ้าปะเนี่ย
สมัครเป็น พี่นึก ว่าลงยังไม่ลงครับรอทุกคนอยู่ครับ
กลับเรื่อง
ฮะมึงไม่สบาย
สิบเจ็ดนี้
กูจะบอก
ห้าร้อยยี่สิบแปด สมัครเป็นคนที่สองร้อยห้าร้อยยี่สิบเก้าได้ครับ
แต่มาเขาเองนะกูไม่ไปรับนะ
แต่มันจะเยอะไปนะครับพี่ โอเคสมัครเป็นคนที่ห้าร้อยสามสิบ
โอ้ซันตาคลอสเฮียหัวล้านยังอ่ะ
หัวก็ปูเลยสัตว์
ไม่คุยแล้วอันนั้นเรียกประชุมใช่ ประชุมเรียกเรียกเรียกต้องเรียกว่าประชุมมากกว่า เอามาอีกแล้วห้าร้อยสามสิบเอ็ด งวดนี้มีสี่บนใช่ทุกคนที่ผมพูดไปนะลองดู
นอนเรียก
เธอแบบเออถ้ามันไอ้นี่จริงๆก็
บาง บางหนุ่ม
มีคนเปย์ครับ มีคนส่งของขวัญให้เรื่อยๆเลยครับพี่
อะไรนะ เขาพูดอะไรนะ
ทำอะไรครับ
คุยยังไงให้ครบคนก่อน นั่นเลยพี่ตูนระวัง ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวร้อยบิน
สวัสดีครับ
หน้าแดงแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
หน้าแดงหมดแล้วตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปองแป้ง
สนใจเราหน่อยครับ อีดอก
ไม่มี
มามา
ครับ
ขับรถออกไปให้พี่หน่อยตรงนั้นน่ะ
ใครมาเอา
พี่ขับไม่เป็น พี่มาไม่ได้รู้พี่มาได้ไงขับไม่เอาเอาไว้
เอา แล้วพี่ขับมาได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะ เอาไปให้แม่นี่แป๊บเดียว
แม่ไหน
แม่แม่
แล้วพี่กลับไงอ่ะ
ผมเข็นไปใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งพี่
ผมเข็นไปใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ที่โต๊ะสนุกครับ
สตาร์ทให้เขาหน่อย
พี่เขาเยิ้มได้ไม่เยิ้มครับไม่เยิ้มครับ
แล้วเขาแล้วเขาจะขี่ได้ไหม
ขี่ได้แต่เขา
เฮียบ้าน
เปิดเปิดช่องสำรองไว้บ้างนะครับเผื่ออะไรบินใช่ครับ
เอ้ยอย่ามาเล่นด้วยกัน เราไม่เล่นด้วยกันแล้ว
ผมว่าต้องเผื่อไว้แล้วแหละเพราะว่าเริ่มมาอันตรายแล้ว
เอ้ยไม่เล่นด้วยกันแล้วดิ เอ้ย
เฮียซุปเปอร์ไซย่า
อยู่บ้านครับตอนนี้อยู่กับครอบครัว
เขาพูดว่าอะไรนะเขาให้คุยอ่ะ ให้คุยเฉย
รู้ว่าจะลืมเธอได้
ยังไม่ได้ถามเลย
ไม่กลับบ้านนอน
ทุกคนครับไม่มีใครคอมเมนต์คุยผมแล้ว
พี่อาร์ตไปปะเนี่ย ไป
ตอนนี้เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมจะลงแล้ว
เออเนี่ยไปพี่อาร์ก็ได้รถพี่อาร์ไม่มีคนไป
ใช่เหรอ
ไลฟ์กี่ชั่วโมงแล้ว
สองคน
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงกับ
รถรุ่นอะไรถ้าไม่ใช่เบนซ์ไม่ไปนะ
อีกเก้านาทีครับ ฟุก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 ว่าไงครับ
ซิตี้ มาดิ
ใช่ผมกลัวแบบนอน แบบนอนดึกตื่นอีกทีแบบจะไปทำบุญสรุปพระจำวัดกันหมดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่งลงครับตีสองครับตีสองตามที่นัดไปเลยตีสอง
รถรุ่นอะไรถ้าไม่เปิดประทุนไม่ไปนะ
ประมาณตีสอง น่ารักขอบคุณครับผมกลัวตื่นมาอีกทีพระจำวัดหมดแล้วอะ
เพิ่งเจอไปอีสัตว์
ไลฟ์ไปกล่อมน้องๆก่อนโอเค เรื่องโอ้เรื่องเวลาอีกได้ไหมผมผมว่า เอาแล้ววันหนึ่งพันเหตุการณ์แล้วตอนเนี้ย วันหนึ่งพันเหตุการณ์แล้วทีเนี้ย น่ารักเกินขอบคุณครับ
หน้าเหมือนต้นตีนเลยไอ้เหี้ย
หล่อมากพี่
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ดีเพื่อน
ผม
<laughs> ถ้าถ้าวันทำงานนอนดึก
ผมผมชมพี่นะเมื่อกี้ผมบอกพี่หล่อมากเลย
ก็ประมาณนี้แหละครับแต่จะนอนดึกกว่านี้ครับ
ฟังซื้อป่ะ
ฟุกพรุ่งนี้ไลฟ์ทำบุญหน่อยได้ครับเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูครับ
ใครอ่ะเดี๋ยวผมตบให้
ได้ครับ
ใช่เหรอไม่มีใครพูดนะที่โต๊ะอะ
ตอนด้วยนะเหลือร้อยเดียวแล้ว
ใครอ่ะ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไปเดี๋ยวจะไลฟ์ให้
แล้วทำไมผมไม่ได้ยินอ่ะ
ไอ้แยไอ้แอกูเดินผ่านกล้องตั้งหลายแยกแล้วว่าเป็นแฟน
ดูครับ
มีคนมาไลฟ์หรือเปล่า
คนคน คนคนที่พี่นั่งอยู่หรือเปล่า
ถามหมีดิพี่หมีก็ถามว่าไปเปล่า
ไม่เขาบอกว่าเขานั่งคนเดียว
ไปไหน
ไปเปล่า
ไปไหน
ทำบุญอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ไปขอไปด้วย
เขาถามว่าไปไหม
ขอไปด้วยพี่บา
แล้วก็เขาถามมาเนี่ยถามถาม
ส
ไม่ให้ไปเว้ย
หมีดิไปเปล่า
ขอไปด้วย หนูขอไปด้วยนะพี่บา
ไม่ไปไม่ได้แล้วไอ้หยีต้องไป
ส
เอาเอาพี่อาร์ไม่ไปแล้วเหรอ
อะไร
ทำบุญอ่ะ
เออพี่อาร์มไปเราไปรถพี่อาร์มเว้ย
ตอนไหนเนี่ย
อะไรพี่อาร์มพาลูกไปหา
อ๋อก็พี่บอกว่าไม่ไป
พี่บอกไม่ไปไม่ได้
หมอ
คนนี้มาก็บอกคนนี้มาทีไรเสียวสันหลังตลอดเลย <laughs> แฟนเราก็ใช่ครับเมื่อกี้แฟนครับ เมื่อกี้แฟนครับที่ใส่หมวกมาเมื่อกี้ครับ <laughs> แฟนตัวจริงครับเมื่อกี้
สาม
แฟนตัวจริงแฟนตัวยงนะครับเมื่อกี้
สิบสาม
เมื่อกี้ทุกคนบอกว่าอิจฉามากเสียวสันหลัง
หนูอายุอะไร
สาม
แล้วเราอายุอะไรอ่ะ
แทนเลย ใช่อันนี้เมื่อกี้แหละคนคุยผม ผมกะว่าผมจะยังไม่เปิดตัวนะแต่เขาเดินมาแบบ
นี่เป็นน้อง หน้าแก่มากหน้าแก่มากเรียกเขาพี่
คนหลังเปิดหมวกเลยครับ
ไม่ใช่หมายหมายถึงคนนี้ค่ะหน้าแก่
ของพี่มันมันไม่แจ้งเตือนฟุกยังไม่ได้เป็นเพื่อนพี่เลยถึงถึงไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน TikTok มันก็แจ้งเตือนนะครับ
มีแฟนยังคะ หนูเป็นน้องหนูเป็นน้องนี่สิบสาม
ใช่ครับมันน่าจะแจ้งเตือนนะครับพี่โจ
ถามสองคนเลย
น่าจะแจ้งเตือนเหมือนกันนะ
เว้ยจริงเหรอ อยากมีแฟนพอดีเลยอ่ะ
น่าจะขึ้นแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ
มา
ผมว่า
นี่สิบสามค่ะไม่มีผัว
ใช่มันมันจะแจ้งแต่อาจจะช้านิดหน่อย ช้านิดนึง
เว้ยจริงเหรอบ้า
แต่ถ้าแบบเราเลื่อนแบบ TikTok อยู่แล้วแบบเลื่อนๆก็อาจจะเจอครับเพราะว่าแบบถ้าเราติดตามไว้มันก็จะขึ้นครับ
ไม่มี จริง
หมดแล้ว
หมดแล้วไม่ต้อง
เขาขอเขาขอไอจีให้เขาไม่ดี
เปิดแล้วแล้วจะขึ้นว่าใครไลฟ์สามารถใช่ใช่สามารถดูได้ครับ
ไม่ต้องโอ้ยหมดแล้ว
บางทีเข้ามาดูเราแล้วเพิ่งแจ้งใช่ใช่ครับบางทีมันก็ไม่ค่อยแจ้งเตือนครับ
แฟนผมเองครับ
ไอ้เหี้ยแล้วพอร์ตกูไปไหนเนี่ยอ้าวเขาไม่ยี่สิบ
ไม่ไม่ไม่ผมหมายถึงคนนี้ครับแฟนผม สวัสดีครับ อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยอยู่ชลบุรีครับ อายุ
ให้พี่เข้าไปดูการนั่ง
อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ตั้งค่าว่าแจ้งเตือนไหมใช่ใช่
โอ้
มันมีแบบตั้งค่าไว้แบบว่าแบบถ้าไลฟ์มันจะขึ้นไหม
สวัสดีครับพี่
ถ้าเราไปตั้งค่าสำหรับไลฟ์ของผมอะมันจะขึ้นไหม
อะไรนะ ชื่ออาร์มครับ
อาร์มไลน์อ่ะ
เอ้ยรู้เองรู้เนี่ยรู้ได้ไงอ่ะ
แอปฟ้าชื่ออะไรนะคะ
เนี่ยเนี่ยจะรถเนี่ย
โอ๊ยเสียไปไหมรถ
นี่นี่พี่ขี่คันนี้อยู่นี่
แอปฟ้าชื่อสุภกรครับสุภกรศรีคาชา
รู้จักเปล่าลีนะ
ตอนเด็กหิวไหมหิวครับตอนนี้หิวข้าวมาก
เอาเอาไหมชิงเลย สนามไหน สนามสนามไหนสนามเด็กเล่นไหม
วิ่งไหมพี่สัตว์วิ่งได้แปด
อยู่อยู่ไหนกันเนี่ย
ขอไปเพื่อนแอปฟ้าไม่เห็นรับไปกับโอ้โหทุกคนคน
โอ้ไกลจังอะ
อยู่ไหน
หนาวไหม
คนแอปมาเยอะมากเลยครับ
นครสวรรค์นครสวรรค์
ให้เราลงลงไปไหนเฮียกูต้องขึ้นไม่ใช่เหรอ
หิวแล้วกิน อินแล้วกินไหมหรือฝืนหลับ
นี่คลองห้าเลยเอาไหม
กินสิครับกินต้องกินก่อนไม่งั้นนอนไม่หลับครับ ยิ้มน่ารักขอบคุณครับ
เฮ้ยเองเองสนาม
ทุกคนช่วยดันกุหลาบให้ผมด้วยนะ
ฟุตบอลดีกว่าใหญ่ดี
วันนี้ตั้งเป้าไว้เจ็ดร้อยพอ
หวง
เดี๋ยวโอ้ยถึงกุญแจรอแล้วรอ
วันนี้ตั้งเป้าไว้เจ็ดร้อยกุหลาบพอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่หากุญแจพี่ก่อนแป๊บนึง
อะไรวะ
เอ้ยแอปฟ้าพี่น่าจะกดติดตามฟลุกไปแล้วนะครับใช่ครับ คนมันคนมัน add มาเยอะครับ
เนี่ยพี่มีเนี่ยเอาไหม
พี่ก็หนึ่งในนั้นที่
มา
add ใช่เหรอครับขอบคุณด้วยนะ
เท่าไหร่ ลูกอมสิบบาท อ่าเดิมพันลูกอมเอาไหม
เฮ้ยเพื่อนเล่นเหรอ
เอาลูกอมไปกินคนละอัน
อ่าสองเม็ดเนาะ
เนี่ยพี่มีนะเดี๋ยวพี่มีนะ
สองสองเม็ดนะ เนี่ยมีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้
เดี๋ยวพี่มีนะ
มีเครื่องเดียว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มีนะ มีเยอะนี่ไอโฟน
เรียนกันอยู่ปะเนี่ย
อ้าวไม่มีใครคอมเมนต์เลยทีนี้ ทุกคนครับเสียงอาจจะอาจจะดังหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย
เรียนกันอยู่ปะเนี่ย อ๋อนั่งเล่นครับ นี่ นี่มาที่ สนุกผมแทงไม่แม่นหรอกแต่หินนี้พี่แทงไม่เลิก
ฟลุกนอนกี่โมงเดี๋ยวตีสองก็ น่าจะกลับบ้านแล้วครับน่าจะกลับบ้านนอนแล้วครับ
เอาตูดมาลองดิ
น่าจะกลับบ้าน